สวัสดีครับ ให้บ่นอะไรเนี่ย วันนี้วันที่ สิบหก ครับ หลังจากบรรยากาศหวยออกแล้วก็เงียบเลย หวยไม่ถูกครับ แต่พรุ่งนี้จะไปรับรถเทสลาครับ ก็ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ได้จะได้รถนะ ตื่นเต้นกลัวทำอะไรผิด คือซื้อรถเนี่ย คนไทยอ่ะ เรียกว่าคนไทยเนาะ ถึงรวมถึงตัวผมเองเนี่ย ก็คือปกติเราก็จะมี มีโชว์รูม มีเซลล์ มีป้ายแดง มีพวงมาลงพวงมาลัย มีแบบสลงสไลด์ต่อรองราคาของทงของแถมอะไรเงี้ย มีไฟแนนซ์วิ่งเข้ามาบริการถูกไหมฮะ แต่ว่าเทสลาคืออีลอนเนาะ พี่อีลอนนี่คือจุดเปลี่ยนเลย จุดเปลี่ยนในวงการซื้อรถบ้านเราเลยก็คือทุกอย่างก็คือ manual หมด ผมบอกเลยนะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือนธันวาจนถึงวันนี้นะ ผมยังไม่เคยคุยกับยุทธไม่เคยคุยกับมนุษย์เลยอะไม่เคยคุยกับคนเลย เหมือนเราซื้อของ Shopee Lazada เลยอะบอกเลย รถที่ผมซื้อคือ Tesla Model สาม นะครับ รุ่น Performance ก็คือตัวท็อปสุด ราคาถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่สองล้านสามนะครับ ซื้อเป็นสีดำไม่ต้องเพิ่มเงิน Tesla เพิ่มเงินกับสีขาว น้ำเงินแล้วก็เทาเนี่ยห้าหมื่นบาท แต่ถ้าเป็นสีแดงจะเพิ่ม แปดหมื่นนะครับ รถผมเป็นสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินสองล้านสามอ่ะจำได้เลยว่าวันแรกแห่กันจองมาก ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่รู้ว่ามีโชว์ลงโชว์รูมไหมแต่ซื้อกันซื้อกันหมดเลยเพราะว่าผมว่าเหตุผลเดียวเลยนะ คือก่อนหน้านี้รถมันถูกขายผ่าน grey market ราคา สาม Performance ผมเคยเห็นก็ประมาณสามล้านเก้าพอมันลงมาเหลือสองล้านสามคนคิดว่าเฮ้ยนี่มันถูกแหละถูกเลยแหละอะไรแบบนี้แต่ผมว่าด้วยด้วยความที่เขาใหม่เขายังไม่ได้แบบมีระบบการจัดการที่ที่เหมือนลักษณะเหมือนบ้านเราที่เราเคยชินกันนะครับหรือหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะแบรนด์นี้เขาอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะในต่างประเทศนี้ผมผมไม่แน่ไม่แน่ใจไม่มีข้อมูล คือก็เลยทำให้เหมือนกับว่าทุกอย่างจะต้องทำด้วยตัวเอง ตั้งแต่การจองอ่ะโอนจอง ข้อมูลรถเรายังไม่รู้เราก็ต้องไปสอบถามหาเอาใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการจัดไฟแนนซ์เราก็ต้องเลือกเองแล้วก็รอไฟแนนซ์ติดต่อมาเอง เอกสารทุกอย่างผมคุยกับไฟแนนซ์โดยที่ไม่มีเซลล์ของ Tesla เนี่ยมาเกี่ยวข้องเลยนะครับเรื่องของการระบุวันรับรถพอเขาทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินมาด้วย เอส เอ็ม เอส อย่างเดียวเลยส่ง เอส เอ็ม เอส มาปุ๊บเราก็เลือกเองเลยวันรับรถเวลาไหนนะครับแล้วก็สถานที่รับรถมีที่เดียว คุณจะอยู่จังหวัดไหน คุณจะอยู่ต่างจังหวัดคุณต้องไปที่เดียว ถ้าคุณอยากจะให้เขาส่งไม่มี นอกจากว่าคุณต้องเรียกรถสไลด์ไปรับเองและทำเอกสารมอบอำนาจไปนะครับ ดังนั้นคนจะอยู่เชียงใหม่ก็ต้องนั่งเครื่องบินมารับรถที่พาซิโอรามคำแหงตัวผมเองเนี่ยอยู่ตลิ่งชันบ้านผมอยู่แถวนี้แหละพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางตั้งแต่แปดโมงเพราะว่ารอบรับรถที่ผมเลือกไว้ก็คือศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตอน สิบโมงนะครับไม่ว่าจะล่าสุดการจดทะเบียนเขาก็จะเด้ง เอส เอ็ม เอส มาว่าค่าจดทะเบียนออกแล้ว สามพันสี่ร้อยเจ็ด บาทก็ให้เราโอน ค่าเงินดาวเราก็โอนเข้าเทสลาค่างวดงวดแรกเราก็โอนเข้าทิสโก้ทิสโก้ ผมใช้ไฟแนนซ์ทิสโก้นะทิสโก้ก็จะเป็นคนเรียกเราเข้ามาเองทิสโก้ก็จะมาเก็บเอกสารมาอะไรดำเนินการโดยไม่มีเซลล์อย่างที่บอกนะครับไม่มีโชว์รูมไม่มี after sale มีอะไรก็คือติดต่อทางโทรศัพท์หรือแอปพลิเคชันตลอดทุกวันนี้ผมมีมีคนที่มาคุยด้วยในไลน์คนหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่เคยโทรคุยกันแล้วก็ยังไม่เคยเจอกันไม่รู้นี้ได้เจอกันหรือเปล่านะครับรถไม่ต้องพูดเลยครับไม่มีของแถมรู้สึกจะมีพรมมาให้พรมเข้ารูปที่เป็นขนๆนะแต่ผ้ายางไม่มีต้องซื้อเองม่านต้องซื้อเองถาดท้ายซื้อเองฟิล์มนี่ไม่ต้องสืบ Auto Addict มีขายครับรถทุกคันที่ออกมาไม่มีฟิล์มแถมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับถาดท้ายผ้ายางอะไรที่เราคุ้นกันนะคิ้วบันไดสแตนเลสกรอบป้ายเออกรอบป้ายมีให้เนาะรถเทสลาไม่มีป้ายแดงบังคับให้เราทุกคนจะต้องจดทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะไปรับรถแปลว่าพรุ่งนี้พอเราเจอหน้ารถเราจะได้ป้ายสีขาวเลยป้ายที่จดทะเบียนแล้วถ้าใครซื้อสดก็จะได้เล่มกลับบ้านเลยใครซื้อไฟแนนซ์ก็จะได้สำเนากลับมานะครับป้ายพรบอะไรพวกนี้ทุกอย่างพวกนี้คือพร้อมเลยดังนั้น Tesla Official ประเทศไทยไม่มีรถป้ายแดงผมผมเดานะผมว่าเขาไม่มีป้ายแดงเพียงพอที่จะให้รถให้รถได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ผมว่าบ้านเราบางทีรอจองเลขมั่งรอหมวดรอเลิกรออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่มีใครเอาป้ายแดงมาคืนถูกไหมจดแม่งเลยอะไรแบบนี้ผมเลยคิดว่าถ้าสมมตินะครับรถไปถึงไปถึงแล้วมันมีปัญหาหรือมันแบบมีลงมีรอยอะไรเงี้ยยังไงเราก็คงต้องรับรถคันนั้นมันไม่สามารถที่จะปฏิเสธการรับได้เพราะรถได้ถูกจดทะเบียนเป็นชื่อชื่อผมไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าพรุ่งนี้รถจะต้องสวยงามและแรงอย่างที่ผมคาดหวังไว้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศการรับรถแบบแบบดิบๆแบบแมนนวลมาให้ฟังเท่าที่เห็นมานะก็คือต้องเข้าไปนั่งอบรมก่อนไปนั่งอบรมเป็นห้องประชุมอะนั่งอบรมแล้วก็เหมือนพาไปที่รถแล้วก็ทุกคนก็นั่งในรถแล้ว register มือถือตัวเองเข้ากับรถเดี๋ยวเขาจะมีแบบทีมงานคอยสอนให้มาเป็นเสียงตามสายเข้ามาในลำโพงรถเลยครับ ก็พรุ่งนี้รับรถ สิบโมง เดี๋ยวบ่ายสองจะมาติดฟิล์มกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารถ Tesla Model สาม Perfomance ของผมต้น Auto Addict จะติดฟิล์มอะไรในรอบคันและในหลังคารถนะครับ และจะแต่งอะไรก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ของผมได้เลย วันนี้ก็มาถึงพาซิโอรามคำแหงนะครับ ใช้เวลาเดินทางจาก Auto Addict มาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงพอดีครับ ขึ้นทางด่วนมา สาม ต่อก็นี่เลยประสบการณ์รับรถ Tesla รถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตนะครับ ตั้งแต่อย่างที่บอกตั้งแต่คุยมาเดือน สิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่เจอได้คุยกับคนเลย วันนี้ไม่รู้จะได้เจอคนหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้เจอรถรถจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย เมื่อวานจ่ายค่าจดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนรับรถดูว่ามันจะดิบแค่ไหน แมนนวลแค่ไหน เปลี่ยนวิถีชีวิตคนไทยไปได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมรับรอบ สิบโมงครับเขาส่งมาในเมลว่ามันใช้เวลารับรถไม่เกิน สี่สิบ นาทีครับมิติใหม่แบบไร้สัมผัส มาถึงแล้วนะครับก็สิบโมงเรียกอบรมครับเหมือนไปเรียนหนังสือเลยแล้วก็ได้รับถุงอย่างนี้นะครับในถุงก็จะมีนี่ซองซองเนี่ยเขาก็จะระบุว่าเราอ่ะรถเราอ่ะจอดอยู่ที่ช่องไหน Tesla Mission ในนี้ก็จะมีอะไรบ้างถ้ามาเมื่อวานก็ซื้อหวยครับแต่ไม่ถูกรถจดทะเบียนแล้ววันที่สิบสามมีนานี่นะครับไปภาษีเห็นไหมรถความจุศูนย์ซีซีแล้วก็มีพรบแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นพวกใบเสร็จใบจองอะไรอย่างเงี้ยครับมี eco sticker ให้ด้วยนะครับรถผมจอดอยู่ในช่องที่สิบเจ็ดนะไปช่องสิบเจ็ดเชิญรับยาช่องสิบเจ็ดมันก็จะตอนนี้เราอยู่ชั้น บี หนึ่ง นะครับของพาซิโอรามคำแหงก็จะงงๆนิดนิดนึงแต่ก็นี่เพื่อนๆเกิดวันเดียวกัน <laughs> ถ้าเป็นโรงพยาบาลก็อยู่ห้องห้องเลยนะห้องเด็กอ่ะเนี่ยเกิดห้องไม่ใช่ห้องคลอดห้องพักเด็กอ่ะไม่รู้ลูกใครเป็นลูกใครสีขาวสีดำเหมือนเหมือนกันหมดนะครับอย่างที่บอกก็คือนี่โคตรเฟี้ยวปิ๊งปิ๊งเลยอย่างคันนี้ก็จะเป็น long range นะครับเป็นสาม long range ถ้าเป็นล้อตัวนี้นะล้อสิบเก้าแล้วก็คันใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็น Y นะครับ Y Performance Y Long Range อะไรประมาณนี้คันนี้ก็ของผมก็เป็นโมเดลสาม Performance นะครับล้อเดิมมาเป็นยี่สิบเปิดกระจกมาให้ด้วยว่ะสงสัยจะเหม็นเขาบอกว่าเวลามาถึงเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกก็คือตรวจสภาพรถเอาไฟฉายส่องรอบๆคันว่ามีรอยตรงไหนไหมแต่ถ้ามีรอยอ่ะเขาไม่เขาไม่เปลี่ยนคันนะซ่อมซ่อมให้นะครับก็จะเห็นว่าของเบอร์สิบเจ็ดเนาะผมว่ารอบหนึ่งน่าจะรับอยู่ประมาณสักยี่สิบคันได้ประมาณยี่สิบคันต่อรอบวันหนึ่งก็จะมีสิบโมงเที่ยงบ่ายสองแล้วก็สี่โมงเย็นนะครับผมเลือกรับรอบสิบโมงเดี๋ยวบ่ายสองจะไปติดฟิล์มสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับอย่างที่เคยบอก นี่เขากำลังเปิดกองไฟอยู่อุ่นร้อนอยู่ นี่ยังมีสติกเกอร์กันรอยอยู่เลย เอาท่อเลยเหรอ โปรเดกเกอร์ครับโปรเดกเกอร์นั่นสีเดี๋ยวแวะโปรเดกเกอร์เลย นะเขาจะประมาณนี้นะรวมๆสองสามห้าสามห้ายี่สิบเท่ากันสี่ล้อ Pirelli ครับได้ Pirelli มา เดี๋ยวเขาจะให้เข้าไปนั่งในรถฟัง เสียงตามสายของผมได้ยางปียี่สิบสองสัปดาห์ห้าสิบสองแสดงว่ารถน่าจะเป็นผลิตปีที่แล้วแต่ว่านำเข้ามาในปียี่สิบสามนะครับ ทอมแถมมาแล้ววะ น้องมาจากเมืองจีนนะครับ เปิดฝากระโปรงเอาลองดู เอ๊ะอันนี้คืออะไรเหรอครับ
ขอโทษนะครับแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มการอบรมแล้วเดี๋ยวรบกวนคุณผู้ชายเข้ารถก่อนได้ไหมครับโอเคขอบคุณนะครับ
ติด อ๋อ ได้เลย ได้เลย ลงมานั่งแล้วนะครับนี่เลย โหมดอะไรเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเขาจะมาสอนเราครับ ว่าเราต้อง ทำอะไรต่อบ้าง หลักๆก็ ไม่รู้ดิ ต้องไปลองใช้เนาะ ขอลองขับเดิมๆสักสองสามวันนะ เดี๋ยววันจันทร์ค่อยค่อยว่ากัน ตัวจริงผมว่ามันก็สวยดีนะ คันนี้มันจะออกแนวซีดานหน่อย เดลสาม Performance sunroof สองตอนครับ ถ้า Y มันจะยาวเลยซันรูฟจะเป็นสองตอนแบบนี้ แล้วก็สังเกตว่าซันรูฟตอนหลังเนี่ยมันยาวไปถึงกระจกหลังเลยเห็นไหม ดีไซน์เขาเฉียบขาดมาก เอาจริงนะยังยังปิดกระจกไม่เป็นเลยอะ
ทำไมเราไม่ได้
ปรับพวงมาลัยแบบนี้ ไฟฉุกเฉินอยู่ข้างบน
อ่ะลูกค้าสามารถปิดไฟฉุกเฉินได้เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม จากการ pair phone key กันก่อนแล้วกันนะครับผม
แคร์โฟนที่
รบกวนลูกค้าทุกท่านหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดแอป Tesla นะครับผม
หลังจากนั้นให้ลูกค้าไปที่ Set up Phone Key นะครับผม สามารถกด Set up Phone Key ได้เลยครับผม หลังจากนั้นจะมีขึ้นคำว่า pair นะครับ หรือว่าจับคู่ ให้ลูกค้าทุกท่านจับคู่ได้เลยครับผม ตรงนี้มันจะบอกให้ลูกค้าวางคีย์การ์ดไว้ตรงหลังที่วางแก้วนะครับผม ซึ่งรถเทสลาทุกๆคันนะครับ เราได้วางคีย์การ์ดไว้ตรงหลังแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เขากระจายเสียงผ่าน เอฟ เอ็ม ลงมา จริงๆชอบโมเดล Y ครับ รู้สึกว่ามันนั่งสบายดี แต่รู้สึกว่ามันมีเอาผ่านแล้ว ก็เลยไม่อยากมีรถคันใหญ่ แล้วก็เพิ่งซื้อเอเวอเรสต์มาด้วยเนาะ ก็เลยคิดว่าลองดูรถเก๋งดู ขับทุกวันไหมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ท่อ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันต่อในเรื่องของการเซตลูกค้าสามารถพิมพ์ชื่อโปรไฟล์ที่ต้องการได้เลยนะครับ
พอแล้วเลอะเทอะ
หลังจากที่ลูกค้าพิมพ์เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการปรับเบาะกันเลยนะครับสำหรับคนขับนะครับ ให้ใช้มือขวาเอื้อมลงไปที่ตรงข้างๆเบาะนะครับ
ถนัดซ้ายทำไงครับ
แล้วก็สามารถเลื่อนปรับได้เลยนะครับผม
ผมตัวใหญ่หรือเบาะมันเล็กวะ เรคาโลต้องเข้าแล้วล่ะ
ให้ลูกค้ารอบสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับ การสอนการใช้ฟีเจอร์รถยนต์เทสลาเบื้องต้นวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม
ไปละ ออกคันแรกว่ะ โทษทีนะ
เฮ้ยสีขาวสวยว่ะ
พอดีแรง โทษที ไปละ
อย่างแรกที่เราจะแต่งคืออะไรครับ
อย่างแรกอะติดฟิล์มไง
แล้วก็กรอบป้าย Auto Addict
กรอบป้ายครับ
เพิ่มกี่ม้านะพี่
สิบห้า ขึ้นไดโน่แล้วนะ เดี๋ยวอะ
ชอบเลย
ซื้อต่อเลยปะ รถไฟฟ้าคันแรกในชีวิต จริงๆผมมีโอกาสได้เคยลองขับมาครั้งหนึ่ง ตอนนั้นไปดูที่เต็นท์รถ เป็นตัว long range แล้วก็รู้สึกว่าแข็งจังวะ นี่เรากลับบ้านได้เลยฮะ เจอกันที่ร้าน
ไม้ด้วยพี่ไม้คืนด้วย
อืมอืม จ้า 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 รับรถวันแรกครับ ผมเมื่อวานรับรถกลับกับขับกลับมานะฮะ จากพาซิโอ ก็ รถติดมาก รับรถรอบสิบโมงดำเนินนู่นนั่นนี่เสร็จก็ออกมาประมาณสิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ รถไม่มีไม่มีฟิล์ม ตอนนี้ติดเสร็จแล้วนะ เมื่อวานไม่มีฟิล์ม แล้วก็รถติด สรุปพอวิ่งมาถึงลาดดำเนิน ควักยาดมมาดมเลยไม่ไหวเวียนหัว มีคนถามว่าแรงจริงไหม เนี่ย ถ้าเราเปิดโหมดสปอร์ตอะ ผมว่าแรง ลองไหม
อ่ะลองเลย
อ่ะลองถ่ายไหม ขออนุญาตนะครับ
เหยียดเข้
อย่างเงี้ยครับ
ที่ขับอย่างนี้มาหรือเปล่า มันเลยมึนอ่ะ
ไม่นะ เนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ มันแป๊บเดียวมันก็จะวาร์ปแล้ว ที่เขาบอกจะวาร์ปวาร์ปกันนะนะ ก็จะประมาณนี้ มันจะมีเรื่องของ one pedal อ่ะ ที่เวลาเรายกคันเร่งแล้วมันจะเบรกอ่ะ ผมก็พยายามจะ เนี่ยเขาเรียกว่าโหมดหยุดรถครับ ก็พยายามจะปรับให้มันใกล้เคียงกับรถน้ำมันที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ run-in อยู่ครับ กะว่าเดี๋ยวพันโลจะถ่ายน้ำมันเครื่อง ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดคันผิดคัน ก็ มันเป็นรถ ที่ใหม่มากสำหรับผมนะ ใหม่มากในที่นี้ไม่ใช่ว่ารถที่เพิ่งออกนะ หมายความว่ามันเป็นรถประสบการณ์ใหม่กับผมมากเลย เพราะว่าผมไม่เคยมีรถไฟฟ้าเลย อันนี้คือครั้งแรกก็ติดฟิล์มเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็น Solagard นะครับ รุ่น Black Phantom Black Phantom เป็นฟิล์มเซรามิกกลุ่มฟิล์มดำนะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน บี พี เอส สามสิบ ฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดรอบคัน ส่วน Sunroof เนี่ย หลังคาเนี่ย ผมเลือกเป็น Solagard รุ่น True View True View เนี่ย จริงๆแล้วเขาตั้งใจนำเข้ามาเป็นฟิล์มอาคารนะครับ ติดฟิล์มอาคาร แต่ว่ามันจะสะท้อนความร้อนได้ดี มันจะแอบมีปลอดนิดนึง ซึ่งเวลาเราเอาไปติดหลังคาเนี่ย มันจะพอดี คืออันเนี้ยผมเลือกติดหลังคา True View นะครับ ท่อนเนี้ยท่อนแรกเนี่ยก็จะเป็นเป็นท่อนซันรูฟท่อนแรกเนาะไม่มีม่านไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนท่อนหลังเนี่ยลองลองถ่ายไปข้างหลังดูครับ เห็นไหมท่อนหลังเนี่ย ซันรูฟท่อนหลังสำหรับโมเดลสามนะ มันจะเป็นชิ้นเดียวยาวไปกับกระจกหลังเลย ลักษณะรถคันนี้มันเป็นเหมือนรถซีดาน คือมีแผงลำโพงหลังเห็นไหมมีแผงลำโพงหลังเหมือนรถเก๋งอะเหมือนพวกซีวิกอะไรเงี้ยเหมือน เอฟ ซี อะมีแผงลำโพงหลัง แล้วก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมา สามารถพับเบาะทะลุได้ แต่ก็ติดแผงลำโพงหลัง แต่รุ่นนี้มันไม่ได้แยกส่วนหลังคากับกระจกหลัง ดังนั้นเนี่ยซันรูฟท่อนสองกับหลังคาเนี่ยจะเป็นจะเป็นท่อนเดียวกัน เมื่อวานผมลองแล้ว ลองให้เขาติดฟิล์มแผ่นเดียวกันตั้งแต่ซันรูฟยาวถึงกระจกหลังสรุปไม่รอด ก็คือวิธีการติดฟิล์มเนี่ยอาจจะต้องผ่านิดนึง ถ้าถ่ายถ่าย insert อาจจะเห็นนะครับว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นฟิล์ม Two Wheel ที่สำหรับติดซันรูฟส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฟิล์มตัวเดียวกับรอบคันนะครับ ถ้ามองจากข้างนอกจะไม่เห็นรอยต่อ เพราะว่ากระจกเขาเคลือบสีดำแต่ว่า มองจากข้างในอ่ะถ้าเห็นก็อาจจะเห็นเป็นรอยต่อนิดนึง มันจะคนละสีนะครับ ตอนนี้ขอปรับตัวครับกับคันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเอาไปใช้ ลองไปขับวันอาทิตย์ เป็นแบบ Sunday Drive ของผมนะ วันจันทร์จะไปเที่ยวมอเตอร์โชว์ด้วย ก็จะลองขับคันนี้ไป จะไปกับแก๊งซูเปอร์คาร์เพื่อนๆกัน อยากลองเหมือนกันว่า จะไปตามซูเปอร์คาร์เขาทันหรือเปล่านะครับ ขับชิวๆตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะ
อากาศข้างนอกรถนี่ครับ
ข้างนอกสามสี่องศาสำหรับผมไม่ได้อวยนะ ผมว่ามันก็ไม่ร้อนนะ แต่สำหรับผมนะ ผมว่าแอร์มันแอร์มันเย็นแหละ ตอนนี้เปิดยี่สิบแอร์มันเย็นแหละ แต่ แต่นะสำหรับคนอายุอย่างผมนะ วัยสามสิบเก้าใกล้จะสี่สิบเนี่ย ขับรถมาทั้งชีวิตเนี่ย เราก็จับปุ่มแอร์ใช่ป่ะ แล้วก็เลื่อนเอา อยากเป่าหน้าก็เป่า ตอนนี้นี่ เนี่ยดูดิ เนี่ย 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 อยากจะเป่าแอร์ใส่หน้า อยากจะยังไง มันทำไม่ได้อะตอนเนี้ยยังรู้สึกว่าแบบ เออ มันไม่ใช่ลำบาก แต่ว่ามัน มันไม่ถนัดอะเออ ผมไม่ถนัดอะแล้วก็ผมเป็นคนชอบเอาแอร์เป่า เป่าหน้า พอตอนนี้แอร์มันไม่เป่าหน้า มันเลยรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันไม่ฉ่ำอะแต่มันเย็นนะ มันเย็น ส่วนฟิล์มเนี่ย ผมว่า ก็ไม่ร้อนนะ เอามืออังก็ไม่ร้อน จาก จากที่เทียบกับแบรนด์อื่นๆ ที่เคยใช้มา อันนี้พูดตรงๆนะ Solagard Black Phantom นี่ครั้งแรกเลย แล้วก็เลือก สี่สิบ เพราะว่าไม่อยากให้รถมันดูทึบ เพราะรถมันสีดำนะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยเขาเรียก ดี พี เอส สิบห้า เป็น Two Wheel Two Wheel หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มองขึ้นไปก็ยังคงเห็นพระอาทิตย์ในบ้านเราอยู่ แต่ผมตั้งใจว่าคันนี้ผมจะไม่ติดม่าน ผมรู้สึกว่าการที่มันมีแบบนี้เออมัน มันก็สวยดีประมาณนี้ครับ แต่ผมว่ากลางคืนน่าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ รอดู step ต่อไปว่า คันนี้จะอัปเกรดอะไรต่อไปอีกนะครับ เพราะว่า ขอลองขับเดิมๆก่อน อยาก อยาก อยากลอง feeling เดิมๆว่าแบบช่วงล่างเป็นยังไง ตอนนี้ลมยางเซตไว้ที่ สี่สิบสอง นะครับ พอวิ่งขึ้นมาก็เป็น สี่สิบสาม มาตรฐานของเขาคือ สี่สิบสอง คันนี้ติดมาเป็น Pirelli พี แซด โฟร์ เป็นยาง Erect นะครับ ยาง Electric สำหรับรถไฟฟ้าเลย ก็จากประสบการณ์ Pirelli ส่วนตัวเคยใช้มา สอง คัน มันบวมบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นยังไง รถผมเนี่ยเป็นยางปี ยี่สิบสาม สามเส้น หน้าซ้าย หลังซ้ายหลังขวา ส่วนหน้าขวาเป็นยางสัปดาห์ ห้าสิบสอง ปี ยี่สิบสอง นะครับ ไม่รู้จะไปโวยวายกับใครได้ ก็ใครที่กำลังมองหา Tesla นะ Model สาม Performance Long Range หรือ Standard Range ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องให้เวลากับมันหรือว่าปรับตัวเข้าหาเขานิดนึงนะครับ เนี่ยมันสามารถที่จะเล่นนู่นเล่นเนี่ยดู YouTube Netflix อะไรได้เยอะมากพอสมควร ผมยังไม่มีเวลาเล่นกับมันเลยพอดีช่วงนี้ยุ่งนิดนึงนะครับ จอแสดงผล ล็อกรถ ทุกอย่างทำผ่านมือถือได้นะ โหมด โหมด มันจะมีโหมดเรียกว่า Sentry Mode นะครับ เวลาเรา เราจอดรถทิ้งไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราลงมานั่งเนี่ย มันจะเตือนเลยนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากับรถเราบ้าง เราสามารถย้อนดูได้ เป็นระบบรักษาความปลอดภัย Sentry Mode แบบนี้ครับ เราสามารถดูได้ว่า มีใครเข้ามาอยู่ใกล้รถ มันขึ้นมาหมดเลยครับ เพราะว่า ใน ในรถเนี่ยมันอย่าเพิ่งให้ทำอะไรเยอะเลยทำไม่ค่อยเป็นจริงๆนะ ยังแบบยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยครับ โปรไฟล์ Auto Addict ครับ ตอนนี้รถวิ่งได้อีก แบตเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ วิ่งได้ สองร้อยสี่สิบหก กิโล อยู่ในโหมดชิล ลมยาง สี่สิบสาม มันมีทุกอย่างเลยอะตอนนี้รถวิ่งไปแล้ว ห้าสิบแปด กิโลครับ ขับปัจจุบันขับไป สาม กิโล อะไรแบบนี้ รถเรามี Autopilot อันนี้เลขตัวถังตั้งชื่อรถเหรอ เขาบอกว่า Dual Motor เนี่ย ก็คือเป็นมอเตอร์สองตัว ถ้ามีขีดแดงล่างเป็น Performance นะครับ มีอัพซอฟต์แวร์ได้ด้วยนะ นี่มันรถหรือหรือหรือเกมวะ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะฮะ Auto Addict Thailand YouTube TikTok และ Facebook ครับ ไปลง วันนี้ แวะมา บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ